My name is Billy. It's a nickname.
Where you from?
I'm from here, เขาสวนกวาง
คุณเคยเป็นไกด์เหรอ
Never. I เป็นกุ๊กครับ ไม่เคยเป็นไกด์
ไอเป็นกุ๊ก
อิตาลี เยอรมัน ฟรานซ์
โอ้
ครับ
แล้วได้สื่อสารเป็นภาษาต่างประเทศกับคนทั่วไปบ่อยไหม
บ่อยมากครับ เพราะบางบางทีนี่มากันเป็นโขลง มากันเต็มรถมาเลย
เออ
ถ้าพูดไทยไม่ได้สักคำหนึ่ง
เออ
คนโชเฟอร์มา ก็โชเฟอร์ก็บอกช่วยทีเถอะครับ ผมพูดไม่ได้ ครับ อย่างเมื่อสองสามวันเนี่ย มาอยู่มารถหนึ่งรถกระบะ
อืมค่ะ
มาถึงปั๊บจะกินข้าว เดินวนกันแม่ค้าก็จนว่างงอายูจะมาเดินทำไมก็ถามยูจะเดินดูอะไร จนกระทั่งผมเข้าไปถึง เอาไปเห็น What can I do for you? Oh, you speak English? Oh my goodness ดีใจหมด
คุณตาครับแล้วเอ่อคุณตาทำไมถึงพูดภาษาอังกฤษได้คล่องขนาดนี้ครับ
ภาษาอังกฤษอะครับพอไปถึงเราก็ใช้ภาษานี้แล้ว
อืม
ใช่ไหมครับพอไปถึงไปในประเทศ ตอนแรกไปนี่ไปที่อเมริกาก่อน
ครับ
ไปอเมริกาพรรคพวกเพื่อนฝูงก็เลยชวนให้ลงมาจากอเมริกา มามาทำงานที่ใหม่ ก็มาทำงาน ทีนี้พอมาทำงานทีนี้มันต้องใช้ภาษามากละทุกอย่างจะกินข้าวจะเข้าห้องน้ำจะอะไรทุกอย่าง คือต้องใช้ภาษา ผมไม่เป็นเลยนะ
อืม
พูดไม่เป็นเลย เขาก็สอนกันละทีนี้พอถึงตอนเย็นปั๊บ Come take a seat. I want to teach you about for the English language. โอเค เขาก็เริ่มสอน อันนี้เขาเรียกอันนี้นะ อันนี้เขาเรียกอันนั้นนะ เวลาจะไปไหน you want to go อ่า
ครับแล้วทีนี้อ่าตอนเนี้ยมีหลายๆคนที่เห็นคุณตาเดินเก็บขยะแล้วก็มีการพูดภาษาอังกฤษเขาก็มีการถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยชื่นชมคุณตาอ่าตรงเนี้ยคุณตารู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่า ผมก็เฉยๆ คือทำไมจะไม่เรียนฉันจากฉันและฉันจะสอนให้ว่างั้น you รู้ไว้มั่งมันก็ดีใช่ไหมครับ อันนี้เขาเรียกกินนะ อันนี้ garbage แปลว่าขยะ Wait two days I came late. I want to come to take the garbage. อะไรครับ garbage จะเอาที่ไหน <laughs> ก็ต้องสอนกันทีละครับ บางคนที่เขาสนใจอ่าเดี๋ยวนี้อ้าวตามมาเอา garbage แล้วเหรอเขาว่าอ่า
<chuckles>
ทีนี้ก็เอาละสิ
ตาคะ
ครับ
ทีนี้เอ่อด้วยสุขภาพร่างกายของตาน่ะมันก็วัยชราเนาะ
ครับผม
ตายังจะทำอาชีพเก็บขยะนี้ไปอีกอีกเรื่อยๆเหรอคะ
อ่า ไปเรื่อยๆครับเพราะมันเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง
อื ม
ไม่ต้องให้ใครมานั่นผม ผมทำของผมเองได้ไม่มีปัญหา เพราะผมไปเก็บหมดตามตลาดตะเลิดที่ เก็บแล้วก็บอกเขาด้วย ว่าคุณจะต้องเอาให้เกลี้ยงกว่านี้นะจ๊ะทีหลังอ่ะ อืม
อืม
เอาเก็บใส่ถังใส่อะไรไว้แล้วเดี๋ยวผมมาผมจะมาเก็บทิ้งเอง
อืม
แต่ขอให้ตลาดมันสะอาด คือบอกเขาด้วย แต่เราอยากให้คนในชุมชนของเราไม่มีโรค
อืม
พยายามบอกเขาไปเก็บให้เขาบางทีต้องกวาดให้เขาด้วย
อืม
คืออะไร เราอยากจะช่วยพวกเรา
อืม
ให้สุขภาพที่ดี
อืม
ให้แข็งแรง ไปเก็บก็ต้องบอกเขาด้วยว่า ยูอย่าทิ้งเกะกะนะเขามีที่ให้ทิ้ง ยูต้องทิ้งตรงนี้นะ ไม่เอานะ งั้นผมจะไม่เก็บให้คุณนะ ผมจะเอามาสาดใส่ร้านคุณเลยว่างั้น ตั้งแต่นั้นเก็บหมด ไม่มีใครกล้ายุ่ง
คุณตามีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีเลยครับ ไม่เคยมีโรคประจำตัว
เออ
มีอย่างเดียวคือผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่อะไรทั้งนั้น กินแต่ยาพวกยาปฏิชีวนะนี้
ก็แทบจะไม่ได้ไปหาหมออะไรเลย
เท่านั้น Ah, never. Doctor no have to get the money from me.
ไม่ได้ไม่ได้ตังค์ตา
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย